เฮ้ย มาอะไรนี่เพื่อนรัก
ลุงคนนี้ครับ ชักกลางร้านเลยครับ ไม่ใช่ชักอย่างนั้นนะ
เฮ้ย มาอะไรนี่เพื่อนรัก
ชักดาบ
จับเนี่ยเหรอ เหรอ
แต่ญาติว่าไงญาติเขาบอกว่าเขาไม่เอาอะไรแล้ว
อะไรอะไรอ่ะ
เอาคุณก็ต้องจ่ายตังค์เขาดิ
กู้ภัยเขาจำลุงได้แล้ว
ไม่ไม่ไม่ร้านค้าเขาไม่ยอมเอาตังค์ตอนเนี้ยเขาไม่เอาตังค์แล้ว เขาจะเอาเรื่อง
ไม่ไม่เอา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 
แล้วไหนตังค์อยู่ไหน
ตาเหลือกนี่ได้โล่จริงๆนะ
สองพันกว่าเนี่ยมึงรู้ไหม
ลุงครับกินอาหารญี่ปุ่นไป สองพัน กว่าบาทนะครับ มีทั้งซูชิอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่แพงเนี่ยก็เป็นค่าแอลกอฮอล์นะ แล้วก็สุดท้ายแล้วคงจะเมาอ่ะ ตำรวจก็เลยเมาไม่ขับ ก็เลยขับไปส่งเลยนะครับ บริการส่งถึงที่ทุกที่หมายนะครับ นี่คือลุงมานพนะครับ ชาวสมุทรปราการน่าจะรู้ดีนะครับ คนคนนี้อย่าให้ลงการเมืองเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ โกงกินครับผม กินทุกร้านแล้วโกงนะครับ นี่คือ สิบห้า ร้านนะครับ ที่ลุงกินแล้วชัก สิบสี่ ร้านแรกเนี่ย ลุงกินเสร็จแล้วชักเนี่ยก็รอด แต่ครั้งนี้เนี่ย กู้ภัยจำได้ครับผม ลุงก็เลยไม่รอดนะครับ ชักเลยก็ไม่ได้เห็นผลนะครับ มารอดูกันครับว่าครั้งที่ สิบหก จะมีเมื่อไหร่